สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีกุมประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมเป็นธาตุลมนะคะ กุมนะคะ เราต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีกุมท่านเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดดี คิดแก้ไขนะ เราต้องบอกก่อนนะ เจ้าชะตานะคะเขาได้ราชาถ้วยผู้ใหญ่ที่ใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น ประเมินสถานการณ์เก่ง วิเคราะห์เก่ง จะเป็นคนที่ปากหนักหน่อย อยู่กับการวิเคราะห์อะค่ะ อยู่กับการมอง การดู การเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ และประเมินสถานการณ์ได้เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยได้หนึ่งดาบ ตัวหนึ่งดาบเนี่ยหมายถึงปัญหาหรือความยุติธรรม อยากให้มันเที่ยงตรง อยากให้มันมีความเด็ดขาด อยากให้มันมีชัยชนะสำหรับทุกคนที่ใครเห็นใครก็ต้องกลัว ใครเห็นใครก็ต้องรู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยความยุติธรรมมันมี มันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่แบบนี้นะ มันตรงเป๊ะ ต้องการช่วยเหลือ ต้องการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้มันถูกต้อง ให้มันดีงาม และมันทำยากไหม มันไปได้ไหม แล้วมันติดปัญหาอะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเขาได้สามดาบ ความสับสนวุ่นวาย หงุดหงิดหัวใจอ่ะ มันไม่สบายใจอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะออร่า มันจะโดนใครหักหลัง หรือมันจะโดนใครขัดขวางไหม หรือว่ามันจะมีอะไรไหม แบบไหนยังไง เขาก็ไม่สบายใจ หรืออาจจะโดนหักหลัง หรืออาจจะเจ็บหัวใจ หรือเป็นโรคหัวใจก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ไปตรวจต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วได้ judgment เราต้องบอกเลยนะว่าคนคนนี้เคยเป็นคนที่ให้อภัยผู้อื่นและยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ปล่อยวางและรู้จักเชื่อในกฎแห่งกรรม สิบถึงยี่สิบ ปีคุณลองไปดูว่าคุณปล่อยวางสิ่งใดไว้ทั้งที่ไม่อยากจะปล่อยแต่คุณก็ต้องปล่อยมันไปเพราะสิ่งที่คุณทำชั่วสิ่งที่คุณทำดีบัดนี้คุณจะต้องได้รับกรรมมันแล้ว เขาต้องได้รับกรรมมาแล้วนะคะ เขาถึงเชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อว่าทำดีจะต้องได้ดีทำชั่วจะต้องได้ชั่ว ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมาไม่นานเจ็ดไม้เท้าคนคนนี้เมื่อไม่นานจะต้องต่อสู้เพื่อชัยชนะการแข่งขันความสำเร็จ และเขามีความกล้าหาญต้องต่อสู้อย่างหนักเลย เราไม่ทราบหรอกว่าคุณจะต่อสู้อะไร แต่ต่อสู้งานเนี้ยฉันต้องอยู่ตรงนี้ อาจจะทำธุรกิจแล้วพอดีโควิดมาก็ได้ หรือว่านู่นนี่นั่นมาก็ได้แล้วแต่นะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ในแต่ละคนน่ะมันมีปัจจัยเยอะมาก สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา ให้ธุรกิจเรามันจะต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเฮ้ยเราล้มไม่ได้เราต้องยืนอยู่ตรงนี้เราต้องไปต่อสามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยคุณจะเจอแบบที่ออร่าพูดเนี่ยนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคือเราอันนี้มันไม่ใช่เราอย่างเงี้ยต่อไปนะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ยเขาได้อัศวินเหรียญพันธมิตรที่ดีเยี่ยมของคุณเนี่ยคนนี้นะคะเขาอาจจะไม่เดินทางร่วมไปกับเราเขาก็มีทางไปของเขาไงฮะคุณอาจจะรู้สึกไม่อยากให้เขาไปก็ได้แล้วคุณจะย้ายไปไหนคุณจะไปทำอะไรทำไมถึงไปจากเราอะไรแบบนี้เพราะว่าแต่ละคนนะคะก็จะมีทางเดินชีวิตของเขาเขาอาจจะมาบรรจบกับเราอีกครั้งในตอนที่เขารุ่งโรจน์แล้วคุณอาจจะอายุห้าสิบกว่าแต่ว่าอัศวินเหรียญน่ะเขาอาจจะอยู่ที่สี่สิบอายุมันเกี่ยวกับเรื่องการระงับอารมณ์ด้วยเช่นกันแต่ว่าก็ไม่ได้บอกนะคะว่าคนห้าสิบเนี่ยเราจะระงับอารมณ์ได้ทุกคนมันก็ไม่ใช่แต่ว่าในไพ่วงนี้เท่านั้นนะคะคนคนนี้จะไปไหมออร่าออร่าว่าคนคนนี้ไปเพราะมันได้สามดาบขึ้นมาตัวสามดาบเนี่ยก็หมายถึงว่าคุณยั้งแล้วคุณนั่นแล้วไม่สามารถจะอยู่ได้อะเขาก็จะต้องไปของเขาอะนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยมันยังไม่เกิดก็หมายถึงว่ามันจะมีคนเนี่ยได้เดินออกไปจากเราหรืออาจจะไปสร้างสิ่งใหม่ๆอีกทีก็ได้แต่เราเนี่ยไม่อยากให้ไปสร้างตรงนั้นอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคือมันมันไม่ลงตัวนะแบบเนี้ยเหมือนกับทำธุรกิจบางอย่างเราบอกว่าทำอันเนี้ยมันดีแต่คนคนเนี้ยเขาไม่คิดจะทำแบบเราไงฮะเขาอาจจะไปทำอีกแบบนึงซึ่งมันเป็นแบบของเขาไงคะเราทำเกี่ยวกับน้ำเป็นราชาถ้วยใช่ไหมคะแต่อีกคนเป็นเหรียญไงคะก็เกี่ยวกับการงานด้านเอกสารหรือด้านการเจรจาหรือด้านการวางแผนงานแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะไปประสบความสำเร็จก็ได้แต่เรารู้สึกว่ายังอยากให้เขาอยู่นานๆอย่างเงี้ยอยู่กันไปแบบเนี้ยไม่ต้องทิ้งกันไปได้ไหมไม่ต้องแยกกันไปได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะในทางนี้ก็หมายถึงว่าเขาเตรียมมาแล้วนะคะเขาเตรียมละว่าเขาจะต้องไปแน่เขาจะต้องออกไปจากตรงนี้แน่นอนนะคะเขาก็มองของเขาแล้วเหมือนกันว่าเออฉันก็มีทางไปของฉันนะฉันก็จะต้องไปทำตรงนั้นตรงนี้สิ่งที่ฉันวางแผนไว้สิ่งที่ฉันต้องการสิ่งที่ต้องทำเพราะว่าคนคนนี้เขามีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเขาเองนะคะอัศวินเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนในการกระทำในการที่ว่ามุ่งไปข้างหน้าและพิจารณาแล้วนะคะต่อไปนะคะปัญหาที่อยากแก้ไขเนี่ยราชินีเหรียญเขาบอกว่าความฉลาดการมีสติปัญญามีความเอื้ออาทรและมั่นคงเนี่ยฉันทำอะไรได้ไหมที่จะต้องการดึงคนคนนี้จริงจังแล้วมีคนเคารพนอบนอบเนี่ยอยากให้คนคนนี้อยู่กับคุณต่อไปเขาอยากให้ทำงานกับเขาเขาไม่อยากให้ไปไหนเขาอยากให้สร้างสรรค์งานร่วมกันต่อไปได้ไหมประมาณเนี้ยนะคะชาวราศีกุมเขาคิดอย่างนี้นะคะในปากของเดือนมกราราชินีเหรียญเนี่ยมีความเอื้ออาทรมีความมั่นคงมีสติปัญญามีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะในตัวของเขาเนี่ยแล้วเขาชอบธรรมชาติคนนี้เขาชอบธรรมชาติและชอบมองอะไรนานๆชอบพินิจพิจารณา แล้วก็ดูทุกสิ่งทุกอย่างก็มองเห็นแล้วว่าอ๋อมันจะต้องเป็นทางนี้มันจะต้องเป็นทางนั้นโอ้อย่างนี้มันไปได้อย่างนี้มันไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะราชินีเหรียญคนนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะใช่ค่ะคุณคิดถูกละที่คุณจะแก้ปัญหาตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะก็เรื่องอะไรเราจะให้คนที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปจากเราอ่ะใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงเราไม่ต้องการให้คนคนนี้ที่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยไปจากเราเราผิดพลาดประการใดเราแก้ไขที่ตัวเราพอเราแก้ไขที่ตัวเราเสร็จเราจะเห็นเลยค่ะว่าราชินีเหรียญเนี่ยเราจะทำยังไงกับเขาได้มั่งอ่ะเราทำไงออร่าให้มาแปดไม้เท้าเลยนะคะตัวเนี้ยเราต้องบอกเลยนะคุณต้องให้ความเจริญรุ่งเรืองคุณต้องให้สิ่งที่ดีๆคุณต้องให้คำพูดที่ดีคุณต้องให้กำลังใจคุณต้องให้สิ่งที่มันดีอะค่ะดีที่สุดมาแบบไม่คาดฝันให้เขาเลยที่เขาไม่ต้องร้องขอคุณน่ะว่าเฮ้ยคุณเอามาให้ฉันนะคุณเอาไอ้นี่มาให้ฉันไม่ต้องอะไม่ต้องรอนี่มันคือการพุ่งไปเลยค่ะเขาไม่ทันตั้งตัวว่าโอ้ฉันจะได้อันนี้เหรอฉันจะได้อันนั้นเหรอคือเขาไม่ได้คิดที่จะได้อยู่แล้วเขาก็มองด้วยความรันทดอยู่แล้วใช่ไหมคะราชินีเหรียญคุณมองนะคะเขาก็มองอืมเหมือนการรอคอยอ่ะคือเราไม่สามารถจะไปบอกเขาได้นะคะว่าราชินีเหรียญคนนี้เขารอคอยอะไรเขาต้องการอะไรมีแต่ราชาถ้วยเท่านั้นนะคะที่จะรู้นะคะว่าราชินีเหรียญคนนี้เขาต้องการสิ่งใดนะคะคุณจะต้องนำสิ่งนี้ไปให้เขานั่นก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองทุกๆด้านนะคะแปดไม้เท้านำไปให้เขานะคะแล้วจะประสบความสำเร็จทุกๆอย่างโอ้ยออร่าพูดนะมันง่ายว่ะไพ่สเตนมาบอกว่าให้ใช้ปัญญาให้ใช้ความอดทนถ้าแผนหนึ่งไม่ได้แผนสองต่อไปแผนสามต่อคุณต้องรู้ว่าราชินีเหรียญเนี่ยเขาต้องการสิ่งใดสิ่งที่ดีสิ่งที่ตรงไปตรงมาเพราะว่าตัวที่มันมากระทบเนี่ยเป็นหนึ่งดาบก็หมายถึงทำให้มันถูกต้องให้ดูที่แก่นแท้ของมันอย่าดูที่กระพี้นะคะกระพี้เนี่ยเราบอกแล้วนะคะว่ามันสามารถจะทำให้เป็นตัวแปรที่ดีก็ได้ที่ร้ายก็ได้แล้วตอนนี้ใช้กระพี้ทำอะไรอยู่คะลองดูนะคะเอาละค่ะบทสรุปก็คือราชินีถ้วยคุณต้องใช้การเจรจาที่ไพเราะใช้การเจรจาที่นิ่มนวลใช้การเจรจาที่จริงใจและต้องดูก่อนเช็คก่อนนะคะเอาให้แน่ๆคือการสื่อสารคือการพูดคือการเจรจาคือการมีน้ำใจใช้น้ำคำที่ไพเราะประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นจบสวยนะคะชาวราศีกุมในปักของเดือนมกราคมเนี่ยถ้าคำใดในคลิปนะคะไม่สุภาพหรือใช้คำที่ไม่เหมาะสมเราต้องกราบขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยกราบขอบพระคุณค่ะ